โอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่มาหมุนมาสุ่มกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้เรามาอยู่กับเว็บหมวก F ฟรีนะครับพี่วันนี้พี่จะมาหมุนมาสุ่มอะไรนะครับนะเดี๋ยวฝากน้องติดตามด้วยไปเดี๋ยว let's go เลยดีกว่าก่อนหน้าก่อนอื่นก่อนใดเลยนะจ๊ะขออนุญาตเติมเงินสักครู่หนึ่งนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเติมเงินสักครู่นะครับ โอเคนะครับพี่ทำการเติมเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวจะมาดูกันว่าหนึ่งร้อยบาทนี้จะสามารถทะยานไปได้ถึงไหนนะครับผมนะโอเคไปที่กาชาปองกันก่อนเลยนะครับโอเคครับผมเข้ามาในกาชาปองนะครับนะมีโอ้โหเกมเยอะจังแล้วเว้ยวัตเตอร์ หนึ่งสองแปดเกมนะครับผมนะสุ่ม point สุ่มเพชรสุ่มไอดีแรสุ่มไอดีห้าสิบแล้วก็ไอ้มีไอดีร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยมาสั้น สักหน่อยไหมน้องๆไปเข้าไปเลยโอเคนะครับพี่เข้ามาในเกมอ่าหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมนี่ใช้เก้าสิบเก้า point นะครับผมหรือเก้าสิบเก้าบาทนี่เองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีของหรือเปล่านะฮะไป อ้าวหมุนไปแล้วครับติ้วติ้วติ้วเลยนะฮะลงอะไรลงอะไร เอ็ม พี สี่สิบ งูจ้ามาโบะโบะ หมุนสำเร็จขออภัยค่ะลูกค้าอ้าวไอซอนตีนปืนหมดครับ ไอดีหมดนะฮะ พอยโอเคพอยยังอยู่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวหมุนอีกสักหนึ่งทีแล้วกัน ไอ้เหี้ย ใจแป้วเลยเมื่อกี้นึกว่าพอยหาย โอ้ยลงงูอีกแล้วว่ะ โบ๊ะโอ้โหของหมดเดี๋ยวขอหมุนอีกหนึ่งทีแล้วกันนะ ป่ะ ยังไงยังไงหมวก F หมวก F ยังไง เอ เค เอ เค เอ เค เอาเอาบึ้ดเอาลื่นบึ้ดไปแล้วนั่น โอ้โห เอ็ม พี สี่สิบ โอ้โห น่าจะของหมดนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตย้อนกลับไปก่อนนะครับ อ่ะเมื่อกี้นะครับเล่นเกม ไอ ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรู้สึกเหมือนของจะหมดนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ปืน เอ็ม พี เอ็ม พี M อะไร ยู เอ็ม พี ถุย ยู เอ็ม พี นะครับใช้ยี่สิบ point เองวะ เฮ้ยเดี๋ยวกดเข้ามาดูดิ โอเคนะครับเข้ามาแล้วนะครับผมนะมีหกช่องทำไมมันยี่สิบใช้ยี่สิบบาททำไมมันมีหกช่องหมดเลยวะคือมันแม่งมีเหมือนกันหมดเลยละไงเอาเดี๋ยวลองกดไปก่อนที่มันแค่ยี่สิบ point นะครับอ้าวหมุนได้ครับผมไปแล้วนะฮะ ไปแล้วนะครับผมนะ โบ๊ะเอาให้ลูก อ่านไม่ออกเลยเว้ยทุกของรางวัลแบบสุ่ม เฮ้ย ยู เอ็ม พี ยินดีด้วยคุณได้รับปืน ยู เอ็ม พี นะครับ อ้าวกูแคปหน้าจอแป๊บ โบ๊ะ ไอ้เหี้ยเอาเดี๋ยวหมุนต่อเลยเนี่ยผมนะ เฮ้ยอะไรมาได้ยี่สิบบาท <laughs> เอ้ยจะ ยู เอ็ม พี เวลอะไรก็ไม่รู้เผื่อเวลหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเวลหนึ่งก็คุ้มอยู่ยี่สิบบาทเองอะ เอ้า ได้อีกแล้ว เฮ้ยมันได้จริงป่ะวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขออนุญาตกดดูเออว่าน้องๆแม่งได้จริงว่ะ ไอ้เหี้ยพี่ได้สองไอดีว่ะสั้น ไอ้เหี้ยเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิไปทีไปทีนึง ไอ้เหี้ยสองไอดี โบ๊ะ โบ๊ะเอาให้โอ้โหหกสิบแปดเพชรนี่ครับ เอาไปหนึ่งทีครับ โควต้ายังเหลืออีกสองทีนะฮะ โบ๊ะไหม ยู เอ็ม พี ไหมแฮตทริกแต่ว่าเล็กแฮตทริก <laughs> โบ๊ะ โบ๊ะมาลูกโอ้โหได้เพชรนะครับผมนะ มาทีสุดท้ายครับ ยู เอ็ม พี หรือเปล่าโบ๊ะเลยลูกแฮตทริก แฮตทริกสิลูกสามไอดีไปเลยลูก โบ๊ะ มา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 โบ๊ะโอ้โห เอสเค ได้เพชรเลยครับผมนะโอ้ยโอเคนะครับน้องๆก็พี่ได้เออพี่ได้แคปหน้าจอเนี่ยพี่เดี๋ยวพี่จะไปแคปประวัติของพี่นะครับแล้วเดี๋ยวไปทักแอดมินเขานะครับผมนะเพื่อไปขอรับ ไอ ดี นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะพี่ได้เพชรมาสาม สามเพชรสามอันนะครับหกสิบแปดเพชรสามอันเดี๋ยวพี่จะทำการแจกน้องๆเลยนะครับผมนะใครมาดูก่อนพี่ก็ขอตอบแทนน้องๆแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาที่ขวามุมขวาบนนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะครับผมนะก็ยินดีกับน้องที่ได้ไปด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากที่มาดูคลิปวิดีโอพี่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปวิดีโอนะครับพี่จะไปให้อ่าเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าอ่า ไอ ดี ยู เอ็ม พี นะครับจะเป็น ยู เอ็ม พี เวลหนึ่งเวลสุเวลอะไรนะครับนะเพราะมันยี่สิบบาทก็ไม่มั่นใจเหมือนกันจะได้เวลถึงเวลเจ็ดเลยเหรอเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับท้ายคลิปโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบใจนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าพี่จะหมุนไปสุ่มอะไรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมนะเราเข้ามาใน ไอ ดี กันแล้วนะครับ ยู เอ็ม พี นะครับผมหน้าโอ้โห ยู เอ็ม พี ยี่สิบบาท <laughs> เออก็ก็ก็เฟี้ยวอยู่เลยครับผมนะก็มันคือแค่ยี่สิบบาทนะครับน้องๆโอ้โหแต่ไม่น่าถึงเวลเจ็ดนะเดี๋ยวพี่เข้าไปดูซิเวลอะไร อ๋อเวลสี่นะครับผมนะอ่าก็ถือว่าสามารถสามารถเอาไปต่อยอดได้นะครับผมนะ โอ้แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วถ้าอัพถึงเวลเจ็ดก็คือโคตรพ่อโคตรแม่เฟี้ยวเลยนะครับผมนะ ยู เอ็ม พี นะครับผมนะโอเค อ่ะ โอเคนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับพี่จะไปหมุนไปสุ่มอะไรนะครับฝากเพื่อนๆพี่น้องนะครับผมนะติดตามด้วยนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย